สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องนายเย็นชากับยายปลาหมึกในตอนที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันเลยค่ะ เก้าเจ็ด เห็นพระเอกอุ้มแมวก็แกล้งพูดกับพระเอกว่าเจ๊ใหญ่รู้ว่าลูกพี่อยู่คนเดียวก็เลยเอาแมวมาให้อยู่เป็นเพื่อนเธอช่างเอาใจใส่จังลูกพี่ตอนมีเวลาว่างต้องไปอยู่กับเจ๊ใหญ่นะผู้หญิงชอบให้อยู่ด้วยพวกเราจะซ้อมกันเต็มที่ไม่ต้องห่วงนะพระเอกเลยดุทำไมพูดมากจังเก้าเจ็ดลงมาก็รีบบอกกับทุกคนว่าเจ๊ใหญ่เอาแมวมาให้ลูกพี่ทำเอาทุกคนแปลกใจกรันเลยบอกว่ามาพนันกันดูว่าเขาจะเก็บแมวไว้ได้นานแค่ไหนแต่พอเห็นว่าพระเอกสั่งอาหารแมวมาเยอะแยะก็คิดว่าลูกพี่เอาจริงเหรอเนี่ยเก้าเจ็ดเลยชมว่ามันน่ารักมากเลยพระเอกเลยถามใครน่ารักแมวหรือฉันทุกคนตอบพร้อมกันทั้งคู่ครับปู่ชวนพระเอกมาที่บ้านนางเอกแม่เชิญปู่เข้าบ้านหลังจากพ่อมารับปู่แม่ก็ขอคุยกับพระเอกด้านพ่อก็แนะนำให้ปู่รู้จักรุ่นพี่นางเอกที่มหาวิทยาลัยแถมยังชมว่าเขาเป็นคนฉลาดมากปู่ออกอาการไม่พอใจเอามากๆแม่นางเอกขอร้องให้พระเอกเลิกยุ่งกับนางเอกเพราะยังไงทั้งสองก็ดูไม่เหมาะสมกันทั้งอายุและการศึกษาและท่านก็ไม่ค่อยเข้าใจงานของพระเอกพระเอกเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่จึงยอมรับปากและสัญญาว่าจะไม่ยุ่งกับนางเอกอีกแล้วพระเอกก็ได้แต่เสียใจ นางเอกรู้ว่าพระเอกอยู่ข้างนอกก็รีบวิ่งออกไปแต่ก็ไม่เจอโทรไปก็ติดต่อไม่ได้เธอพยายามมองหาพระเอกพระเอกได้แต่นั่งนิ่งนั่งมองนางเอกอยู่ในรถด้วยความเศร้าพระเอกรู้ว่าเสี่ยวมี่มานั่งดื่มเลยมานั่งปรับทุกข์และพูดคุยเรื่องอดีตกันนางเอกยืนรอพระเอกจนแม่มาตามเข้าบ้านปู่เข้ามาพูดกับแม่เรื่องของพระเอกว่าถึงแม้หลานชายท่านจะพูดไม่เก่งเขาไม่รู้วิธีการเอาใจใส่ผู้ใหญ่แต่เขาเป็นเด็กดีนะงานของเขาก็ยากพอตัวไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ฉันหวังว่าเธอจะให้โอกาสเขาอีกครั้งทำความรู้จักเขาใหม่แม่ก็ได้แต่ตอบว่าเราควรปล่อยให้เป็นเรื่องของเด็กๆอย่าเข้าไปยุ่งเลยค่ะแต่แม่น่ะตัวดีพระเอกกลับมาเห็นนางเอกวิ่งเข้ามาขวางหน้ารถนางเอกก็ยังทำตัวน่ารักเหมือนเดิมเข้าไปทักทายพระเอกแต่เขาไม่พร้อมที่จะคุยกับนางเอกเลยตัดสินใจถอยรถกลับแต่ก็ได้ยินเสียงนางเอกร้องจึงรีบลงไปดูด้วยความเป็นห่วงเมื่อรู้ว่านางเอกแกล้งเลยดุว่าทำไมไปซ่อนตัวหลังรถมันอันตรายนะนางเอกเลยเดินมานั่งหน้ารถซะเลยพระเอกต้องแกล้งหมางเมินและพูดจาไม่ดีกับนางเอกเมื่อนางเอกถามว่าทำไมต้องหลบหน้าเธอและไม่เข้าไปข้างในหรอที่สโมสรมีเรื่องอะไรที่ทำให้ไม่พอใจหรือเปล่าพระเอกไม่ตอบบอกแค่อยากพูดอะไรก็พูดมาเถอะนางเอกเลยถามว่าเป็นเพราะรุ่นพี่กับแม่เขาหรือเปล่าพระเอกตอบว่าเขาไม่สนใจสักนิดแต่นางเอกก็อธิบายว่ารุ่นพี่พาแม่ของเขามาอยู่ที่บ้านเพราะแม่เขาป่วยและพวกเขาไม่ค่อยมีเงินฉันเลยขอให้พ่อแม่ช่วยดูแล หลังอธิบายจบพระเอกก็ยังคงนั่งนิ่ง นางเอกเลยถามถึงแมวที่ให้ไปว่าเป็นยังไงบ้าง มันเป็นเด็กดีหรือเปล่า พระเอกเลยต้องโกหกว่ามันเกือบกัดฉันแล้วแบบนี้สร้างปัญหาหรือเปล่านางเอกบอกงั้นเอามันมาให้ฉันก็ได้เดี๋ยวฉันช่วยเอง พระเอกเลยบอกว่าเขาให้แม่บ้านไปแล้ว นางเอกถามทำไมต้องให้แม่บ้าน พระเอกตอบฉันไม่ชอบมันเข้าใจไหม นางเอกเลยพูดด้วยเสียงเศร้า ตอนนั้นคุณไม่ได้บอกว่าไม่ชอบ มันมีชีวิตนะ ฉันให้มันกับคุณแต่เอาไปให้คนอื่นแบบนี้ ถ้าเขาดูแลมันไม่ดีล่ะ คุณขอมันคืนมาให้ฉันได้ไหม พระเอกไม่อยากเห็นนางเอกหน้าเศร้าเลยบอกว่ากลับบ้านไปเถอะ นางเอกก็พยายามถามว่าคุณชอบอะไร เอาแบบนี้ไหม ฉันจะสร้างเกมให้คุณแทนคำขอโทษ พระเอกบอกฉันอยากอยู่คนเดียว วันนี้ฉันอารมณ์ไม่ดี ไม่อยากคุยด้วย จากนั้นพระเอกก็เอื้อมไปเปิดประตูให้นางเอก พร้อมกับบอกว่ากลับไปซะ นางเอกแม้จะรู้สึกงงๆที่พระเอกดูเปลี่ยนไปก็ยอมลงไป และโบกมือลาด้วยความเศร้า พระเอกก็เสียใจไม่น้อยที่ต้องพูดไปแบบนั้น อู่ไปกลับมาหาพระเอก พระเอกเลยบอกให้เขาดูงิ้วเป็นเพื่อนปู่ อู่ไปถามพี่บอกว่าพี่เป็นไส้ติ่งอักเสบเฉียบพลัน จะให้ผมพาไปโรงพยาบาลไม่ใช่หรอ พระเอกเลยบอก นายเชื่อฉันด้วยหรอ ปู่ชอบนาย ฉันไปล่ะ แล้วพระเอกก็มานั่งอ่านโพสที่นางเอกพูดถึงแมว มันน่ารักมากเลย ทำไมคุณถึงไม่ชอบมันล่ะ อ่านเสร็จก็รู้สึกเศร้าได้แต่นั่งถอนหายใจ นางเอกคิดว่าพระเอกคงไม่ชอบแมวจริงๆ เลยไลน์ว่า ฉันไม่ให้แมวกับคุณแล้วดีไหม อย่าโกรธเลยนะ พระเอกอ่านเสร็จก็ตอบกลับมาว่าจะนอนแล้ว นางเอกได้แต่สงสัย เกิดอะไรขึ้นนะ พระเอกก็อาการหนักถึงขั้นมาปีนต้นไม้ข้างบ้านนางเอก แล้วแอบมองเข้าไปที่ห้องนางเอกจนโดนรปภ.จับได้ ดีที่เขาจำได้ว่าพระเอกเป็นแฟนกับลูกสาวบ้านนี้ และเข้าใจว่าคงจะทะเลาะกันเลยอยากมาง้อแฟน พระเอกบอกเนโมว่าให้ช่วยลูกทีมวางแผนเขาจะกลับไปศูนย์ใหญ่ พระเอกให้แท็กซี่มารับแล้วมาจอดหน้าบ้านนางเอก เขาเฝ้ามองดูไปที่ประตู จนเห็นนางเอกออกมาจึงบอกให้แท็กซี่ขับออกไป แล้วนางเอกก็มาที่สโมสร เธอแปลกใจที่พระเอกไม่อยู่ เลยถามเก้าเจ็ดว่าลูกพี่เขาไปไหน เก้าเจ็ดเลยตอบเขาไปต่างประเทศ นางเอกก็ยิ่งแปลกใจว่าทำไมเขาถึงไม่บอกเธอ พระเอกมาเจอกับน้าซึ่งเป็นแม่เลี้ยงของเขา แม่เลี้ยงถามเรื่องสร้อย เธอให้สาวคนนั้นไปแล้วใช่ไหม แม่เลี้ยงเห็นพระเอกทำหน้าเข้มเลยบอกว่า ปู่ไปบอกเธอแล้ว เธอเป็นคนบังคับเขาเองแหละ แม่เลี้ยงเลยพาเขามาที่บ้าน พร้อมกับเอาสินสอดที่พ่อของพระเอกเคยให้ไว้ตอนแต่งงาน ซึ่งของทุกชิ้นล้วนมีแต่ของราคาแพง แม่เลี้ยงบอกว่าจะให้ทั้งหมดนี้กับพระเอกหลังงานแต่งของเธอเสร็จ พระเอกก็เอาไปขอแต่งงานได้เลย แต่พระเอกก็ปฏิเสธบอกให้แม่เลี้ยงเก็บไว้ แม่เลี้ยงเห็นพระเอกดูเศร้าๆเลยถามว่าถูกทิ้งอีกแล้วหรอ แต่ไม่มีทางหรอก ลูกชายฉันหล่อขนาดนี้จะถูกทิ้งได้ยังไงกัน ส่วนนางเอกก็ยังนั่งกังวลที่พระเอกไม่ติดต่อเธอมาตั้งสี่วันแล้วโทรไปหาพระเอกก็ติดต่อไม่ได้เธอก็ยิ่งกลุ้มใจหนักและบ่นกับยายาว่าจะทำยังไงดีเขาโกรธฉันแน่ๆอู่ไปโทรหาพระเอกบอกเรื่องแมวและเรื่องที่แม่ของเดโมจะพาเดโมกลับบ้านเธอไม่ยอมให้เดโมแข่งขันแล้วถ้าพี่กลับมาพรุ่งนี้พี่ยังไปทานการแข่งขันแบบกลุ่มของทีม เอส พี พระเอกบอกขอดูอารมณ์ก่อนแล้วกัน อู่ไปจะวางสายพระเอกบอกว่าเดี๋ยวปู่สบายดีใช่ไหมอู่ไปตอบก็ดีนะงั้นผมวางแล้วนะพระเอกเลยดุไม่เข้าใจคำว่าเดี๋ยวหรือไงอู่ไปเลยเปิดลำโพงทิ้งไว้แล้วลุกขึ้นพระเอกถามว่านางเอกมาหาฉันหรือเปล่าเก้าเจ็ดและทุกคนได้ยินก็รีบเข้าไปบอกมาครับมาครับเธอมาเช้าวันที่ลูกพี่ไปซื้อของมาฝากเราด้วยลูกพี่นี่ก็เหลือเกินนะทำไมไปไม่ยอมบอกเธอว่าจะไปศูนย์ใหญ่ไม่ใส่ใจเลยนะพระเอกโดนลูกทีมบ่นเรื่องที่ไม่ยอมบอกนางเอกเลยดุอู่ไปไปใครบอกให้เปิดลำโพงกันเก้าเจ็ดบ่นกับอู่ไปว่าพระเอกไม่สนใจเจ๊ใหญ่เลยหรออู่ไปบอกสนสิแต่พอพวกนายเริ่มพูดเขาก็ไม่กล้าสนเก้าเจ็ดเลยพูดกับทุกคนว่าเขาขี้อายเหมือนคนแก่ตลกจริงๆด้านแม่เลี้ยงก็พยายามบอกพระเอกว่าเธออยากเห็นหน้าสาวที่ได้สร้อยของเธอไปจริงๆว่าหน้าตาเป็นยังไงไม่มีรูปถ่ายคู่กับเธอเลยหรอไม่นานแม่เลี้ยงก็เจอรูปวาดใบหนึ่งวางไว้เธอเห็นก็ยิ้มออกมาและพูดว่าเห็นแวบแรกก็รู้เลยว่านี่เป็นแบบที่ฉันชอบพระเอกมายืนนิ่งบอกว่าเธออยากให้แน่ใจว่าน้าเห็นรูปวาดหรือยังฝีมือวาดรูปของผมห่วยไม่รู้นะเห็นชัดหรือเปล่าแม่เลี้ยงตอบชัดนะดูจากรูปเธอเป็นเด็กสาวสวยจิตใจดีลูกชายฉันรสนิยมดีจริงๆพระเอกบอกแม่เลี้ยงหลังจากไปงานแต่งวันพรุ่งนี้ผมจะโดดงานเลี้ยงหลังงานแต่งนะต้องไปขึ้นเครื่องเพื่อนผมกำลังจะแข่งต้องกลับไปดูเสี่ยวอ้ายมาหานางเอกและบอกให้นางเอกลองคบกับพ่อเธอดูพ่อหนูหล่อกว่าพระเอกตั้งเยอะนางเอกเถียงพระเอกหล่อกว่าชัดๆจากนั้นทั้งคู่ก็เถียงกันอยู่ว่าใครหล่อกว่าจนนางเอกเหนื่อยนางเอกคุยกับโซโลว่าเสี่ยวอ้ายอยู่กับเธอไม่ต้องห่วงพรุ่งนี้จะพาเธอไปที่การแข่งขันและส่งเธอคืนให้คุณแล้วการแข่งขันรอบคัดเลือกที่ประเทศจีนรอบก่อนรองชนะเลิศก็เริ่มต้นขึ้นไอฉิงเอาตัวมาให้นางเอกยาย่าดีใจมากที่ได้เจอแอปเปิลด็อกไอดอลอีกคนของเธอนางเอกถามว่าวันนี้พระเอกจะมาไหมไอฉิงตอบเขาคงจะไม่มาวันนี้เป็นการแข่งขันของทีม เอส พี ไม่เกี่ยวกับ เค แอนด์ เค เสี่ยวอ้ายเลยบอกนางเอกว่าเดี๋ยวพี่จะได้เห็นหัวหน้าที่เก่งที่สุดในโลกในทุกด้านพ่อหนูคือหวังฮาวหัวหน้าทีมที่เก่งที่สุดนางเอกกับยาย่าเห็นเสี่ยวอ้ายชื่นชมพ่อไม่หยุดเลยชมให้ฟังบ้างส่วนพระเอกก็กำลังรีบลงเครื่องและรีบไปดูการแข่งขัน นางเอกเขามาดูการแข่งขัน เสี่ยวมี่โอเฉียง เตรียมพร้อมไปแข่งขัน พระเอกก็มาถึงเช่นกัน นางเอกหันไปเห็นพระเอกก็แอบดีใจ แล้วในที่สุดทีม เอส พี ก็ชนะการแข่งขัน ทุกคนดีใจกันมาก พระเอกก็ดีใจที่เพื่อนของเขาชนะ ทุกคนต่างพากันปรบมือให้กำลังใจเสี่ยวมี่ เสี่ยวมี่ขอบคุณทุกคนที่มาดูการแข่งขัน และวันนี้ผมทำได้ดีที่สุด แล้วทุกคนก็ต้องตกใจอีกครั้งเมื่อเสี่ยวมี่บอกว่า วันนี้จะเป็นการแข่งขันครั้งสุดท้ายในอาชีพของผม ยายาไม่อาจกั้นน้ำตาไว้ได้ พระเอกก็ถึงกับนิ่งไป พระเอกมาหาโซโลถามด้วยความโมโหว่าใครยอมให้เสี่ยวมี่เลิกเล่น ใครเป็นคนตัดสิน ไอฉิงพยายามห้ามบอกว่าโซโลก็ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเหมือนกัน แต่พระเอกก็ผลักจนไอฉิงล้มลง แล้วเขาก็เข้าไปกระชากคอเสื้อโซโล รวมถึงสัญญาที่โซโลเคยพูดไว้ ว่าจะดูแลเสี่ยวมี่และโอเฉียงเป็นอย่างดี แต่กลับเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เสี่ยวมี่เข้ามาห้าม พระเอกดึงมือเสี่ยวมี่ไปแขนเคกับเขา เสี่ยวมี่สะบัดมือออกและบอกว่า แม้แต่สมาชิกทีมที่อ่อนที่สุดของพี่ ยังอยู่อันดับที่เจ็ดสิบเอ็ดเลย แล้วผมไม่ติดหนึ่งร้อยอันดับแรกด้วยซ้ำ ผมจะไปทำอะไรที่สโมสรพี่ได้ อยากให้ผมไปเช็ดคีย์บอร์ดหรอ อย่าทะเลาะกันอีกเลย แล้วเสี่ยวมี่ก็เดินจากไป โอเฉียงบอกให้พระเอกใจเย็น เพราะไม่มีใครรู้เรื่องนี้มาก่อนจริงๆ เสี่ยวมี่ไม่ได้บอกใคร นางเอกเข้ามาถามหาพระเอกด้วยความเป็นห่วงว่าเป็นยังไงบ้าง พระเอกถามนางเอกอยากไปไหนล่ะ นางเอกตอบคุณไปไหนฉันก็จะไปด้วย ด้านเสี่ยวอ้ายก็เข้ามาปลอบใจพ่อที่กำลังนั่งเศร้า และโทษว่าตัวเองทำอะไรก็ไม่ถูกสักอย่าง ยายากลัวว่าแฟนคลับจะโกรธเสี่ยวมี่เลยถอดเสื้อให้และบอกให้คลุมหัวแล้วออกไป เสี่ยวมี่บอกว่าไม่ต้อง อย่าทำเหมือนเราจะหนีตามกันไปเลย ทำเอายาย่าเขินไม่ใช่แบบนั้น ฉันกลัวว่าคุณจะรับไม่ไหว แต่ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง ฉันก็เป็นกำลังใจและอยู่ข้างคุณเสมอ เสี่ยวมี่มองยาย่าด้วยความซึ้งใจ พระเอกพานางเอกกลับมาที่สโมสร และบอกให้ลูกทีมช่วยดูแลแขกให้ที พร้อมกับบอกนางเอกว่าอย่าตามฉันมาล่ะ ทำให้ทุกคนสงสัยทำไมเจ๊ใหญ่ถึงกลายเป็นแขกนะ นางเอกบอกว่าเขาไม่สบายใจเรื่องที่เสี่ยวมี่ประกาศวางมือ นางเอกนั่งเศร้ารู้สึกว่าตัวเองไร้ประโยชน์เหมือนเป็นคนนอก เลยบอกลูกทีมว่าจะกลับแล้ว นางเอกเดินออกมาได้ยินที่แม่ของเดโมคุยกับผู้จัดการก็รู้สึกเป็นห่วงพระเอก เขาคงโดนกดดันหนักมากโซโลฉีกสัญญาทิ้งและบอกเสี่ยวมี่ว่าต่อไปเขาจะดูแลนายเหมือนเดิม ด้านยายาเห็นเสี่ยวมี่เดินลงมาด้วยความเศร้าก็เข้าไปกอดปลอบใจ นางเอกขอโทษพระเอกที่มาหาโดยไม่ได้รับอนุญาต ฉันรู้ว่าคุณอารมณ์ไม่ดี แต่เสี่ยวมี่อยากเจอคุณออกไปเจอเขาไหม พระเอกก็ยังนั่งนิ่งไม่พูดไม่จา จนยาย่าพูดกับนางเอกว่าพวกเขาจะต่อยกันไหมเนี่ย แต่ดีที่พวกเขาแค่จะชวนกันไปดื่ม แต่ก็ต้องตกใจอีกครั้งเมื่อเห็นทั้งคู่ถอดเสื้อออก จนนางเอกรีบถามพวกคุณจะทำอะไรน่ะ พระเอกตอบว่าเรียกเหงื่อก่อนไปดื่มไง จากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ไปวิ่งแข่งกัน ทำเอาสองสาวลุ้นแทบแย่ หลังจากวิ่งเสร็จพวกเขาก็มานั่งคุยปรับความเข้าใจกันเสี่ยวมี่รินเหล้าให้ทุกคน พระเอกแม้จะวางท่าทางขรึมใส่นางเอก แต่ก็จำได้ว่านางเอกดื่มเหล้าไม่ได้ เลยรีบบอกว่าเธอไม่ควรดื่มนะ แล้วรินน้ำผลไม้ให้แทน ขณะที่เสี่ยวมี่กำลังจะอ้วก ยาย่าก็วิ่งออกไปคอยลูบหลังให้ และถามด้วยความเป็นห่วง เสี่ยวมี่กลัวจะเสียฟอร์มต่อหน้าสาวรีบบอกไม่เป็นไร ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยอ้วกเลยแต่เสี่ยวมี่ก็กลับจับบ่าเธอไว้แน่น ทำเอายาย่าใจสั่นไม่น้อย ด้านนางเอกก็พยายามถามพระเอกว่ามีอะไรจะบอกฉันหรือเปล่า พระเอกเลยพูด ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าฉันไว้ใจไม่ได้ นางเอกบอก ฉันว่าคุณไว้ใจได้ พระเอกพูดเสียงเข้ม ฉันไปนอร์เวย์โดยไม่บอกเธอ แถมปิดมือถือที่เป็นช่องทางเดียวที่เราติดต่อกันได้ ตอนกลับมาก็ไม่ได้บอกเธอ ถ้าไม่เจอกันตอนแข่งขันก็คงไม่ได้เจอฉัน นั่นเรียกว่าไว้ใจได้หรอ นางเอกแม้จะเสียใจที่พระเอกพูดแบบนั้น แต่เธอก็ไม่โกรธ บอกว่าฉันรู้ว่าคุณไปต่างประเทศเพราะไปทำงาน วันนี้คุณดูอารมณ์ไม่ดี ฉันจะไม่เถียงกับคุณ พระเอกมองหน้าและพูดว่า ถ้าฉันไม่ได้ไปทำงานล่ะ นางเอกถามแล้วไปทำอะไร พระเอกอยากให้นางเอกตัดใจเลยโกหกว่า เขาไปดูตัวมา ผู้หญิงคนนั้นคุณสมบัติเพียบพร้อมแถมยังสวยด้วย นางเอกได้ฟังก็น้ำตาซึม ถามว่าคุณไม่ได้คบกับฉันอยู่หรอ พระเอกก็ยังคงทำหน้านิ่งบอกว่า ฉันบอกแล้วว่าเราควรทำความรู้จักกันก่อน นางเอกถามแล้วหลังจากรู้จักฉันแล้ว ฉันทำอะไรผิดงั้นหรอ พระเอกตอบอย่างเฉยชาว่า ไม่มีอะไรเราเข้ากันไม่ได้ เข้าใจฉันไหม ฉันรู้สึกแบบนั้น อาจเพราะเราอายุห่างกันมาก ฉันอายุสามสิบแล้วนะ ควรจะแต่งงานได้แล้ว ให้มายึดติดกับความสัมพันธ์กับคนคนเดียวไม่ได้หรอก เธอก็ควรมองคนอื่นบ้าง นางเอกบอก ฉันไม่อยากมองคนอื่นนี่ พระเอกเห็นนางเอกยังไม่โกรธเลยถามว่า ทำไมหัวดื้อนักนะ ฟังแล้วตีความออกบ้างไหม นางเอกน้ำตาไหล ฉันไม่เข้าใจค่ะ พระเอกเห็นนางเอกร้องไห้ก็นิ่งไป นางเอกก็ยังคงไม่เชื่อ คุณทำความรู้จักฉันพร้อมกับไปดูตัวคนอื่นไม่ได้หรอก ถ้าฉันไม่ชอบ พระเอกรีบตอบ ฉันไม่ชอบเธอ พระเอกมองหน้านางเอก แม้เขาจะสงสารเธอ แต่ก็คิดถึงคำที่สัญญาไว้กับแม่ของนางเอก พระเอกบอก ฝืนความรู้สึกมันไม่ดีหรอก นางเอกร้องไห้แล้วลุกขึ้นเดินออกไป ยาย่าเห็นนางเอกร้องไห้ก็รีบถามว่ามีเรื่องอะไร พระเอกก็ตามดูนางเอกอยู่ห่างๆ นางเอกบอกยาย่าว่า เดี๋ยวฉันกลับมาหาวิทยาลัยเอง พระเอกก็มองด้วยความเศร้า ยาย่าตามมาถามนางเอกว่าพระเอกพูดอะไรกับเธอ นางเอกเลยเล่าเรื่องที่พระเอกบอกว่าเขากลับไปดูตัวที่นอร์เวย์มา ยาย่าปลอบใจว่าอย่าคิดมาก อย่าไปเชื่อคำพูดของพระเอก เขาอาจจะเมาก็ได้ เสี่ยวมี่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงอารมณ์ไม่ดีใส่นางเอก พระเอกเล่าว่าพ่อแม่ของนางเอกไม่ชอบฉัน ด้านนางเอกเดินมาเห็นรถพระเอกก็เป็นห่วงเพราะพวกเขาเมามากเมาแล้วขับผิดกฎหมายเลยยืนรอพระเอกเห็นนางเอกยังรออยู่เลยบอกว่าพวกเราเมาจนขับไปส่งพวกเธอไม่ไหวแล้วนางเอกบอกว่าไม่ต้องหรอกเราแค่ห่วงว่าพวกคุณจะเมามากขับรถกลับมันจะอันตรายก็เลยรออยู่พระเอกบอกไม่ใช่เรื่องของเธอทำให้นางเอกร้องไห้อีกครั้งพนักงานขับรถบริการมาถึงพระเอกเลยบอกให้ขับรถไปมหาวิทยาลัยนางเอกบอกไม่ต้องฉันเรียกแท็กซี่กลับเองแล้วนางเอกก็เดินออกมายาย่ามาเรียกและบอกให้ไปกับพวกเขาก่อนพวกเขาเมามากถ้าเกิดไปเจอคนไม่ดีเขาล่ะนางเอกได้ตอบอย่างน้อยใจพวกเขาดูเหมือนคนไม่ดีกว่าอีกยาย่าเลยพยายามพูดเกลี้ยกล่อมและพานางเอกขึ้นรถและจัดการให้นั่งข้างพระเอกยาย่าเห็นนางเอกร้องไห้เลยแกล้งบอกพระเอกว่าอย่าเบียดนางเอกได้ไหมพระเอกมองหน้ายาย่าและถอยห่างออกไปแต่พอเห็นเสี่ยวมี่หลับลงบนบ่านางเอกก็รีบไปผลักหัวออกทันทีพระเอกนั่งมองนางเอกลงจากรถด้วยความเศร้าเลยบอกว่าเลิกเศร้าได้แล้วมาเสียใจเพราะฉันมันไม่คุ้มหรอกฉันมันคนอารมณ์ร้ายไม่ใช่คนโรแมนติกไม่มีเวลาอยู่กับเธอด้วยและที่ร้ายยิ่งกว่านั้นฉันเป็นคนใจอ่อนพอมีคนบอกให้ไปดูตัวฉันก็ไปทันทีฉันเป็นคนแบบนี้แหละคิดถึงฉันไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วชีวิตเธอไม่มีเรื่องอื่นต้องทำแล้วหรอนอกจากมีความรักแล้วพระเอกก็ขึ้นรถไปด้วยความเศร้านางเอกก็กลับมานั่งทำงานไปร้องไห้ไปเพื่อให้ลืมพระเอกด้านยายากับเพื่อนก็ร้องไห้ตามด้วยความสงสารพระเอกกลับมาถึงสโมสรก็เจอเรื่องปวดหัวอีกครั้งเมื่อกรันกับเก้าเจ็ดเข้ามาบอกว่าแม่ของเดโมมาหาเขาหลายครั้งแล้วเธอบอกว่าถ้าลูกพี่ไม่ยอมออกไปแปลว่าเป็นคนขี้ขลาดพวกเราเลยบอกว่าลูกพี่ของเราดุยังกับเสือจะขี้ขลาดได้ยังไงกันแต่เดโมรอให้ลูกพี่ช่วยอยู่นะครับพระเอกเห็นเดโมร้องไห้ไม่หยุดเลยถามมีเรื่องอะไรน่าร้องไห้นักหนาเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าเดโมพูดเสียงอ่อยๆผมน่าสงสารขนาดนี้แล้วลูกพี่ยังดุผมลงได้ยังไงเดโมบอกว่าแม่จะมาพาตัวผมกลับบ้านบอกว่าอยู่ที่นี่ไปก็ไม่มีอนาคตพระเอกเลยบอกถ้ายังไม่แพ้ก็สู้ต่อไปกรันกับเก้าเจ็ดก็พยายามมาเกลี้ยกล่อมแม่ของเดโมแต่ก็เถียงสู้ท่านไม่ได้เลยบอกให้เดโมรอลูกพี่แล้วกันเดโมเห็นพระเอกแต่งตัวใส่สูทมาอย่างหล่อก็แปลกใจพระเอกแนะนำตัวเองและชวนแม่ของเดโมออกไปทานข้าวข้างนอกพระเอกพามานั่งร้านที่หรูหราและพูดโน้มน้าวจนแม่ของเดโมยอมให้เดโมอยู่ต่อทำให้เดโมซึ้งใจมากวันกับเก้าเจ็ดเห็นพระเอกก็ร้องว้าวลูกพี่เท่เป็นบ้าเลยไม่เคยเห็นลูกพี่ใส่สูทผูกไทมาก่อนขณะที่ทั้งสองยืนชมพระเอกก็ได้ยินเสียงพระเอกล้มเลยรีบเข้ามาถามพระเอกด้วยความเป็นห่วงให้ไปเรียกหมอไหมพระเอกบอกไม่ต้องแล้วให้ทั้งสองคนกลับไป เก้าเจ็ดพูดด้วยความเป็นห่วงการฝึกจะสำคัญไปกว่าสุขภาพลูกพี่ได้ยังไงแต่พระเอกก็ไม่ฟังเดโมเลยเอายามาวางไว้ให้และบอกด้วยความเป็นห่วงว่าถ้าทาขมับแล้วจะช่วยให้ดีขึ้นแล้วพระเอกก็โทรหาสามีหลานเมยทำให้เขาตื่นเต้นรีบออกไปพบสามีหลานเมยถามพระเอกว่ามีเรื่องอะไรให้พวกเขาช่วยพระเอกบอกพวกคุณคงรู้เรื่องของเขากับนางเอกแล้วฉันอยากขอให้พวกคุณคอยอยู่ข้างๆเธอดูแลเธอหลานเมยเลยบอกว่าเราเป็นเพื่อนเธอก็ต้องอยู่ข้างเธออยู่แล้วถ้าคุณคิดว่าตัวเองทำผิดก็ทำดีกับเธอสิพระเอกยื่นซองเงินให้และบอกกับทั้งสองว่าให้เอาไปให้นางเอกด้วยแต่อย่าบอกเธอว่าเขาให้แค่พาเธอไปกินของที่เธออยากกินซื้ออะไรก็ได้ให้เธอหลานไม่ไม่พอใจ ครอบครัวพวกคุณสนิทกันก็น่าจะรู้ว่าบ้านเธอมีฐานะและเธอก็หาเงินได้พระเอกบอกฉันรู้แต่ฉันต้องการชดเชยให้เธอฉันไม่เคยมีแฟนสามีหลานไม่เลยถามถ้าคุณมีแฟนแค่คนเดียวทำไมขยันเลิกกับเธอจังครับหรือว่าคุณมีปัญหาที่พูดไม่ได้คุณเสียใจก็เลยพยายามขอคืนดีพระเอกบอกไม่เลยสักนิดแล้วเขาก็เอาแต่เหม่อหลานเมยเอาซองมาให้นางเอกบอกว่าเป็นค่าชดเชยจากพระเอกนางเอกเลยดุที่รับของเขามาง่ายๆนางเอกก็รีบเอาเงินไปคืนพระเอกและโทรถามเก้าเจ็ดว่าลูกพี่เขาอยู่ที่สโมสรหรือเปล่าเก้าเจ็ดเลยบอกว่าตอนนี้ลูกพี่และลูกทีมอยู่ที่สนามบินเราจะไปแข่งขันที่ปักกิ่งกันนางเอกมาถึงเก้าเจ็ดก็พาไปหาพระเอกนางเอกขอคุยกับพระเอกและถามว่าทำไมถึงเอาเงินให้หลานเมยแล้วแถมยังบอกอีกว่าเป็นค่าชดเชยฉันคิดว่ามันแปลกๆพระเอกตอบหลานเมยคงเข้าใจผิดในเมื่อฉันจะให้ทำไมต้องปิดบังด้วยหลานเมยคงอยากให้เธอมีความสุขเลยพูดไปแบบนั้นพระเอกเห็นนางเอกเศร้าเลยถามว่าหลานเมยบอกอะไรเธออีกนางเอกส่ายหน้าพระเอกเลยบอกเมื่อเข้าใจก็กลับไปได้แล้วนางเอกเรียกพระเอกฉันมีเรื่องจะบอกคุณถึงแม้เราจะคบกันได้ไม่นานแต่ฉันก็มีความสุขที่ได้อยู่กับคุณคุณเป็นคนแรกของฉันถึงคุณจะบอกว่าเราไม่เหมาะสมกันฉันคิดว่ามุมมองเรื่องความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ถูกฉันคิดว่าคุณเป็นคนดีและพร้อมจะให้กำลังใจคุณและสนับสนุนคุณกับทีมจนกว่าพวกคุณจะได้เป็นแชมป์นางเอกยื่นซองเงินให้และบอกว่าฉันไม่ต้องการพระเอกรับซองแล้วเดินจากไป นางเอกยืนน้ำตาซึมพระเอกเห็นนางเอกยังยืนอยู่เลยบอกด้วยความเป็นห่วงว่ากลับบ้านดีๆล่ะเลยบอกให้เก้าเจ็ดไปเรียกแท็กซี่ให้นางเอกเก้าเจ็ดมาบอกนางเอกว่าลูกพี่ให้ผมเรียกแท็กซี่ให้นางเอกบอกว่าไม่เป็นไรเก้าเจ็ดเลยบอกว่าเกรงใจทำไมเราครอบครัวเดียวกันนะเจ๊ใหญ่ด้านพระเอกก็ยืนแอบมองนางเอกด้วยความเป็นห่วงพอนางเอกหันมาเขาก็รีบหลบพระเอกยืนมองอยู่นานจนถึงเวลาขึ้นเครื่องเลยเดินจากไป พระเอกมาถึงปักกิ่ง คุณเสียงเข้ามาคุยว่า เขาอยากให้พระเอกกับนางเอกช่วยอัดคลิปหน่อย หรือไม่ก็ไลฟ์สดประชาสัมพันธ์หน่อย พระเอกบอกไม่เอาแล้วเข้าไปจ้องหน้าคุณเสียงแล้วบอกว่า แล้วก็ห้ามไปขอเธอเลยนะ คุณเสียงเลยถามว่าทำไม พระเอกเลยบอกว่าเดี๋ยวเธอจะเสียการเรียน แล้วผมไม่ได้คบกับเธอ คุณเสียงถามจริงหรอ ทนายไม่ได้คบ งั้นฉันจีบเธอนะ พระเอกได้ยินก็เข้าไปจ้องหน้าแล้วทำหน้าดุ เมื่อกี้พูดว่าจะจีบใครนะ คุณเสียงรีบบอก พูดเล่นเอง เก้าเจ็ดเลยมาตามพระเอก บอกว่าการแข่งขันจะเริ่มแล้ว พระเอกเลยเดินจากไป ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ตอนหน้าเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่า พระเอกกับหนูน้อยหมึกจะกลับมารักกันได้ยังไง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ